ปี 2019 โลกได้รู้จักกับไวรัสชนิดใหม่ โควิด -19 ซึ่งสร้างความตื่นตระหนกในเรื่องสุขภาพ
The number of cases of COVID-19 outside China has
ก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงทั้งทางเศรษฐกิจและสังคมมนุษย์อย่างมาก ส่งผลให้ธุรกิจ Healthcare ทั่วโลกเติบโตมากขึ้นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ประเทศไทยมีศักยภาพในการเป็นผู้นำในตลาดนี้ได้ เพราะมีทรัพยากรที่สมบูรณ์ มีบุคลากร และมีเทคโนโลยีที่ครบครัน แต่สิ่งที่ยังขาดไปคือ นักธุรกิจที่มีความรู้ความเข้าใจในนวัตกรรม และการสร้างตลาดที่เหมาะสม จึงเป็นที่มาของความร่วมมือกันระหว่าง ศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์ องค์การมหาชน หรือ T-Cells ซึ่งเป็นศูนย์กลางขององค์ความรู้ด้านชีววิทยาศาสตร์สุขภาพ และ NEO ACADEMY โดยวิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยมหิดล ที่มีความเชี่ยวชาญด้านการสร้างหลักสูตรการบริหารจัดการ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนสามารถเห็นโอกาสทางธุรกิจที่หลากหลาย เพื่อพัฒนาหลักสูตรการสร้างโอกาสใหม่ในธุรกิจสุขภาพ Reinventing Healthcare Business รุ่นที่ 1 หลักสูตรนี้ถูกออกแบบโดยใช้แนวคิด Design Thinking ที่ผสมผสานทั้งด้าน Divergent และ Convergent Thinking Divergent คือการคิดเชิงกว้างให้มองเห็นเทคโนโลยีต่างๆ โดยเริ่มตั้งแต่ Healthcare Foresight การวิเคราะห์โอกาสและอนาคตของผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ Healthcare Industry Exploration Cosmetic and Food Supplementary โอกาสในการทำธุรกิจ อุตสาหกรรมเครื่องสำอางและอาหารเสริม Healthcare Industry Exploration Medical Devices โอกาสในการทำธุรกิจ เครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ Pharmaceutical Basic to Advanced Level แนวโน้มของอุตสาหกรรมเภสัชภัณฑ์และเซลล์บำบัด จากนั้นจึงนำผู้เรียนผ่านเข้าสู่ช่วง Convergent คือการประมวลเทคโนโลยีเหล่านั้นและเปลี่ยนให้เป็นธุรกิจ ได้แก่ Opportunity Discovery Stage ขั้นตอนการวิเคราะห์และเข้าใจแนวโน้มโอกาสทางธุรกิจที่เกิดขึ้นจากอุตสาหกรรม Life Science Opportunity Creation Stage ขั้นตอนการสร้างแผนธุรกิจและพัฒนาสินค้าเพื่อสุขภาพ Opportunity Evaluation Stage ขั้นตอนการทำความเข้าใจความเป็นไปได้และความเสี่ยงในการลงทุน Pitching and Presentation Stage ขั้นตอนการนำเสนอแนวความคิดต่อหน้าคณะกรรมการและนักลงทุน หลักสูตรการสร้างโอกาสใหม่ในธุรกิจสุขภาพ Reinventing Healthcare Business รุ่นที่ 1 เหมาะสำหรับนักธุรกิจด้านสุขภาพ นักลงทุน หรือผู้บริหารที่ต้องการมีความรู้ความเข้าใจเชิงลึก และมองหาโอกาสและพันธมิตรใหม่ในธุรกิจ Healthcare ซึ่งยังเปิดกว้างอยู่ แล้วคุณพร้อมหรือยังที่จะก้าวเข้าสู่โลกใหม่ การศึกษาใหม่ โอกาสใหม่